สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีฉลูค่ะ และนี่คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มา เริ่มที่การงานก่อน ในเดือนนี้มันมีเกณฑ์การหยุดนะคะ หยุดนิ่ง สภาวะเงียบสงบ อืม แต่ถามว่าสภาพงานมันโอเคไหมมันโอเค มันโอเคดี เป็นไปได้ให้เริ่มงานใหม่ที่ออนไลน์ด้วยนะคะ อย่ามองข้ามออนไลน์นะ คนสับเยอะ คนไลค์เยอะ มันจะต่อยอดไปอีกหลายหลายปีในอนาคตข้างหน้า นะ งานประจำที่ทำอยู่นั้น หยุดพักนิ่งสงบเงียบ <laughs> ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ อะไรอย่างนี้ก็ก็นิ่งๆทรงๆนะคะ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่ช่วยได้คือออนไลน์ค่ะ ทำตัวเองให้เข้าไปอยู่ในออนไลน์ให้ได้ ให้คนติดเราให้ได้นะคะ เหมือนที่อาจารย์ทำอยู่เนี้ย <laughs> นะ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆค่ะ นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังไม่รับดูดวงทางออนไลน์นะคะ เพราะอาจารย์ไม่ว่างจริงๆ ดูดวงได้ไม่เยอะต่อวัน พลังงานชีวิตหมด แบตหมดเลย เอาดื้อๆเลยนะ ก็เลยต้องทำแบบนี้ไป แล้วก็ดูดวงตาม ตาม ตามที่ดูตามสภาพทุกวันนี้ไปอย่างเงี้ยค่ะ หลายท่านทักมาจะดูดวงออนไลน์ก็อาจารย์ทำไม่ไหวนะคะ ดูอย่างนี้ไปก่อนเนาะนะ แล้วก็อีกอย่างในเรื่องการงาน ภาระหน้าที่ต่างๆที่ทำอยู่น่ะ มันหนักหนาสาหัสจริงๆนะคะ ในบางท่านเป็นเจ้าของกิจการก็อย่างที่บอกไปคือสภาวะสงบหยุดนิ่ง สิ่งที่เพิ่มได้เนี่ยค่ะ ต้องใช้อย่างเดียวค่ะ ใช้เนี่ยค่ะ ออนไลน์อย่างเดียวเขาช่วยนะคะ รู้จัก adapt apply นะคะ รู้จักพลิกแพลงมันไปนะ เปลี่ยนอย่างนั้น เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยได้ จะช่วยคุณได้ในเดือนนี้นะคะ ในบางท่านหน้าที่การงานใหญ่โต มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะ แต่ขอขอให้เปลี่ยนแปลงไปทางออนไลน์ก็แล้วกัน ตามหน้าไพ่นะ เป็นออนไลน์นะ เอ่อ มันไม่จำเป็นต้อง เอ่อ คือไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ทำอะไรที่ไม่ดีไม่ดีไม่ใช่นะ เอ่ ทำให้มันดูดูดีอะ ตามสเปคที่เราตั้งไว้ ประมาณนี้ในเดือนนี้ แต่งานประจำที่ทำอยู่ก็ทำต่อได้นะคะแต่ช่วงนี้มันหยุดมันนิ่งอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง อืมมีมันมีเรื่องให้คุณหยุดอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะ สรุปการงานอาจารย์คุณผ่านนะคะยังไงคุณก็ทำได้คุณก็ผ่านมันได้อยู่แล้วนะ เราต้องเป็นมืออาชีพมากพอ นะคะอย่าลืมนะคะนี่ปีหกห้าแล้วนะหกหกมาเนี่ยทุกคนต้องเป็นมืออาชีพหมดต้องเป็นชาวศิวิไลให้หมด ถ้าไม่เป็นล้าหลังหลุดโลกอย่างแน่นอน นะคะ อ่ะสรุปการงานอาจารย์ให้คุณผ่านนะในเดือนนี้ อย่า อย่าทำตัวอิเล็กไขขะไปอย่าทำตัวเออเฮอไปวันๆใช้ชีวิตไปวันๆไม่ได้เพราะว่ามัน มันต้องเริ่มเลยเริ่มคือหนึ่งเลย ไม่เริ่มศูนย์นะเราเริ่มหนึ่งเลย นะคะ นะ ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้างในเดือนนี้การเงินทรงตัวค่ะไม่หวือหวามากแล้วก็ไม่ลดต่ำลง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วบางท่านอาจจะไม่พอใช้เลยนะถ้าบางท่านที่เป็นหนี้เป็นสินนะ ผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำงานออนไลน์ ทุกอย่างที่คุณทำได้และคุณชอบที่จะทำมัน นะคะช่วยได้ สรุปการเงินอาจารย์ให้ผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพเนี่ยค่ะ <laughs> ดวงคุณจรนะคะดวงคุณมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วในเดือนนี้แล้วก็ อาจจะไปดื่ม นะอาจจะไปดื่มแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ระมัดระวังด้วยนะคะ ขึ้นมาซะอย่างนี้เลยแรงนะตรงนี้แรงนะ อืม ดื่มเยอะ เกิดอุบัติเหตุ อืม ระมัดระวังตรงนี้ด้วย อืม ไม่ได้เชียวบางคนบ้านพังซ่อมแซมบ้านใหม่อันนี้ก็แล้วไปแล้วไปรอดไป <laughs> นะก็ไม่เจอกับอุบัติเหตุอะ แต่ถ้าบางคนไม่เจอแบบนี้ล่ะก็ต้องสักหน่อยนึงอะ บางคนทำบุญเยอะนะสร้างบุญสร้างกุศลเยอะนะมันฝึกสมาธิวิปัสสนาเห็นไหมมันจะมีความนิ่งมันจะมีความสงบในตัวก็จะเจ็บน้อยหน่อย เพราะฉะนั้นคนพวกนี้นะเขาจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและระมัดระวังมีสติอยู่ตลอดเวลาเขาจะรอด นะแต่คนที่ดื่มของมึนเมานะ <laughs> ไม่มีสติแล้วค่ะไม่รอดโดนแน่ หนักหน่อยนะคะในเดือนนี้ แต่หายนะ <laughs> หายค่ะหายนะอ่ะ สุขภาพผ่านไม่ผ่าน ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วแต่พื้นดวงชะตาว่าคุณชอบทำชั่วหรือคุณชอบทำดีนะคะ ต่อไปเรื่อง ความรักกันบ้างคนโสดในเดือนนี้ อืมถ้าคนที่เคยมีแฟนมาแล้วนะอ่าแฟนเก่าจะกลับมาขอคืนดีแล้วแต่คุณว่าจะคืนดีหรือไม่ นะคะ แต่ถ้าถ้าตามหน้าไพ่นี้ไม่ควรคืนดีนะ ตามนี้เป๊ะๆนะ ไม่ควรคืนดี แต่ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าอืมคนโสดจริงๆที่ไม่เคยมีแฟนล่ะ ไม่เคยมีแฟนเลย คุณต้องไปไหนมาไหนกับเพื่อนคุณค่ะ ไปเที่ยว เที่ยวตามแหล่งธรรมชาติต่างๆ ผับก็ได้ อย่าลืมนะคะ คุณไปเที่ยวผับ คุณไปเจอแฟน คุณ คุณไปเจอปิ๊งปังแล้วปุ๊บ คุณจะไปเจอคนประเภทไหน ก็ประเภทนั้นแหละ นะคะ อย่าลืมนะ ร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าหากเราไปที่อื่นบ้าง ไปเที่ยวแหล่งธรรมชาติต่างๆบ้าง นะคะ เปลี่ยนแนว เปลี่ยน movement ตัวเอง แต่อย่าดื่มนะ อย่าดื่ม ระวังอุบัติเหตุนะ อย่าดื่มนะ อืม บอกแล้วนะ <laughs> ย้ำหลายครั้งขึ้นมาอย่างนี้ไม่ดี ตำแหน่งสำคัญค่ะ นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ อืม มันทะเลาะกันแล้วนะ ตาม ตามหน้าไพ่นี้คือทะเลาะกันละ แต่คุณ คุณ คุณควร คือเดือนนี้คุณนิ่งไม่ได้ เดือนนี้คุณนิ่งไม่ได้ เอาอย่างนี้แล้วกัน ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองไปกับเพื่อนของตัวเอง ให้แฟนไปกับเพื่อนของเขา เราก็ไปแฟนกับไปกับไปเที่ยวมาไหนไปมาไหนมาไหนกับเพื่อนของเรา ลิ้นพันกัน แฟนเราให้ไปไหนมาไหนกับเพื่อนเขา เราก็ไปไหนมาไหนกับเพื่อนเรานะ ใช้ชีวิตอิสระกันอีกครั้งหนึ่งนะ ปลีกตัวกันออกมาบ้าง อยู่บ้านหลังเดียวกันได้ทะเลาะกันตาย ในเดือนนี้นะ เป็นอย่างนี้ แล้วมีประสบการณ์อะไรไปพบเจออะไรมาก็มาเล่าให้กันฟัง อย่างนี้จะดีกว่า นะ อ่า ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตความเป็นสุขของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ปล่อยแก่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้จะได้ลดความตึงเครียดภายในภายในครอบครัวเรา ภายในบ้านเราอะนะ นี้ก็แล้วกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะ คนมีคู่นะ คนมีคู่ปัญหาจะเยอะกว่าคนโสดอยู่แล้วนะคะ อืม อ่ะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้น อืม ระวังเรื่องการเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วคุณจะต้องหยุดพัก หยุดงาน งานคุณหยุดเลย อยู่นิ่งๆ พ่อค้าแม่ขายก็เงียบสงบหน่อย แต่ก็ได้อยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะคะ เป็นไปได้ให้เริ่ม เริ่มออนไลน์เลยนะ แต่ว่าครั้งนี้มันมีไพ่ ไพ่เกินมานะ กล้องจะเห็นไหม ไพ่มันเกินมาหนึ่งใบ แต่อาจารย์ก็จะแปลให้ มันหยิบติดมือมาซึ่งไม่รู้นะคะ เอาออกไม่ได้นะคะ ตรงนี้ออกไม่ได้ ต้อง ต้องเปิดให้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว อาศัยยามว่าง สร้างงานออนไลน์ตัวเองขึ้นมา ศึกษาใน YouTube ศึกษาใน TikTok ศึกษาใน Facebook จะมีคุณครูสอนอยู่ นะคะคอยช่วยคนอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆตั้งเยอะแยะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือของเราเราจะเริ่ม เริ่มเลยก็ได้ถ้าไม่เริ่มก็เป็นศูนย์นะคะเป็นมี the flow ขึ้นมาด้วยไม่ไม่ดีเท่าไหร่ ทำตัวเออเฮอไปก็เท่านั้นไม่เกิดประโยชน์นี่มันปลายปีหกห้าแล้วปีหกหกทุกคนจะต้องเป็นชาวซีวิไลกันแล้ว นะไม่งั้นจะล้าหลังหลุดโลกไป นะคะมันหาความรู้ใหม่ๆใส่ตัว และคุณจะสามารถอัปเดตและ up level ในชีวิตของตัวเองได้โดยที่ไม่อายใคร นะทันโลก ยุคปัจจุบัน อย่านึกนะว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วจะไม่หลุดโลก อืมอย่าวางตัวล่ะ นะคะ นะ ประมาณนี้ที่อาจารย์สรุปให้ฟังก็ลามปามไปนู่นอุ้ยไฟดับขออภัยด้วย ขออภัยด้วยนะคะอ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขออภัยด้วยนะคะไฟดับ อ่ะมาแล้วเอา คือช่วงนี้ฝนตกนะคะอาจารย์ขอโทษด้วยนะ